ใส่ขนมาใกล้เต็มแล้วนะครับ ขนคอยังไม่เต็มเลยนะครับขนคอนะครับ หางก็ยังไม่สุดนะครับถ่ายขนมานะครับ ก่อน ก่อนหลุดนะครับ ซ้อมมาอันหนึ่งนะครับก่อนหลุดนะครับก่อนหลุดขนนะครับ ไม่รู้ถ่ายขนจะเป็นยังไงนะครับฟอร์มจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นตำหนินิ้วขวักนะครับนิ้วขวักเกนะครับ ปล่อยเดินกินหญ้ากินอะไรนะครับ ดูนิ้วนะครับนิ้วจะเกนะครับตอนนี้นะครับ สไตล์นะครับเป็นมาล่อนะครับเป็นมาล่อนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับ